คนที่นิ่งเงียบเขาคิดอะไรอยู่ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หกดาบพลังงานของคนธาตุลม ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Justice พลังงานของคนราศีตุลหนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีความตรงเป๊ะ ยุติธรรม จริงจัง ตรงไปตรงมา เชื่อมั่นในตัวเอง คำไหนคำนั้น เจ้าระเบียบ มีแบบแผน มีวิธีการเป็นของตัวเองนะคะ ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ พูดออกมาแต่ละคำก็อาจจะแบบใครก็เถียงไม่ได้เลยนะคะ ในพลังงานของคุณ คนที่ไม่รู้จักก็อาจจะมีความกลัว มีความเกรงใจคุณมากๆด้วย อาจจะดูหยิ่งด้วยนะคะ ดูดุด้วยในพลังงานของคุณนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ตรงมากๆในพลังงานของคุณ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่อดทนมากๆนะคะ แล้วก็ชีวิตไม่เคยยอมแพ้ มีกำลังใจพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ แต่ว่าพลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับว่าหากมีปัญหามีประเด็นไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะปะทะกับคุณสักเท่าไหร่ นอกจากเถียงไม่ได้สู้ไม่ได้แล้วนะคะ คุณก็มีความน่ากลัวน่าเกรงขามมากๆนะคะ เสียงดังฟังชัดด้วยนะคะ แล้วก็มีเหตุผลรองรับในคำพูดของตัวเองในการคิดของตัวเองเสมอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่นิ่งเงียบเขาคือใคร ขอพลังงานของคนที่นิ่งเงียบหน่อยนะคะ เขาคือใคร สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Sun พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ Strength พลังงานของคนราศีสิงห์มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุไฟ เป็นพลังงานของคนที่มีความประนีประนอมนะคะ มีความอารมณ์ดีมองโลกในแง่ดี อบอุ่นจริงใจสุขุม พูดเพราะอ่อนโยน เห็นอกเห็นใจ ขี้สงสารใจอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รับมือแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ยิ่งหากเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ หากว่าคุณโมโห คุณเป็นคนที่เจ้าระเบียบ คุณเป็นคนที่ตรงเป๊ะ แล้วก็มีเหตุผลในตัวเอง เขาเป็นคนที่ไม่ชวนคุณทะเลาะ แล้วไม่ทำให้คุณโมโหเพิ่มด้วยนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ยอมให้กับคุณมากๆ ในขณะเดียวกันเขาก็มีเหตุผลของเขา แล้วก็มีวิธีการรับมือกับคุณได้ดีมากๆด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่ใช่ คู่ที่จะมาทะเลาะกับคุณหรือว่าคนที่จะมายั่วอารมณ์คุณให้คุณโมโหมากกว่าเดิม แต่เป็นคนที่สามารถปรามอารมณ์ของคุณหรือว่าทำให้คุณอารมณ์เย็นได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงนิ่งเงียบนะคะ แล้วก็ ภายใต้ความนิ่งเงียบเขาคิดอะไรอยู่นะคะ ภายใต้ความนิ่งเงียบเขาคิดอะไรอยู่ เดทนะคะ ปัญหาอุปสรรคความไม่เข้าใจการเลิกลานะคะ การจบสิ้นนะคะ The Chariot นะคะ การแก้ไข การฝ่าฟัน การติดต่อ การทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การลงมือทำนะคะ ความไม่เข้าใจนะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ นิ่งเงียบนะคะ ตั้งสติหาหนทาง ขอเวลาอีกหน่อยในการคิดทบทวนแล้วก็หาทางออกนะคะ แล้วก็10ไม้นะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างเต็มที่อย่างตั้งใจ พลังงานของเดทไม่ใช่การเลิกลานะคะ แต่ว่าเป็นการจบสิ้น เป็นการจบปัญหา เป็นการจบประเด็น คนคนนี้เป็นคนที่นิ่งอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่เงียบอยู่แล้ว เป็นคนที่ยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ไม่ชวนทะเลาะ ไม่ทำให้คุณโมโหเพิ่ม แต่หากว่าวันหนึ่งที่เขานิ่งมากกว่าเดิม หรือว่าหน้าตาเขาดูเศร้าไป สิ่งที่เขาทำก็คือการตั้งสติ ให้พื้นที่กับคุณ ให้คุณได้คิดได้ทบทวนอะไรด้วย ให้ตัวเขาได้คิดได้ทบทวนได้หาทางที่จะแก้ไขนะคะ พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ค้างคา ไม่ชอบปัญหาที่ค้างคาที่ขุ่นเคือง ชอบอะไรที่ชัดๆเคลียร์ๆมีปัญหาเขาจะต้องหาทางออก เพียงแต่คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบที่จะแก้ปัญหาในทันที โดยที่เขายังไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองอะไรหรือว่า เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เขาจะใช้วิธีการนิ่งการเงียบก่อนนะคะ แล้วก็ไปคิดไปทบทวนไปหาทางที่จะแก้ไข แล้วก็ค่อยมาแก้ไขในสิ่งที่ไม่เข้าใจกันนั่นเอง ภายใต้ความนิ่งความเงียบนะคะ หากว่าคุณอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขากำลังคิดหาทางกำลังตั้งสติหรือว่าให้พื้นที่กับคุณนะคะ ให้อารมณ์คุณเย็นด้วย แล้วก็ให้ตัวเขาได้คิดหาทางออก ได้คิดหาวิธีที่จะแก้ไขในสิ่งที่เป็นปัญหาในสิ่งที่เป็นประเด็นกันนั่นเองนะคะ แม้จะมีเดทขึ้นมาแต่เขาไม่เคยคิดที่จะเลิกลาหรือว่าปล่อยมือจากคุณนะคะ คิดแค่ว่าจะทำยังไงให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้น แล้วก็โกรธกันน้อยที่สุดคืนดีกันไวที่สุดเข้าใจกันให้ไวที่สุดนั่นเองนะคะ